คุยเรื่อง <coughs> สมัยก่อนทีมชาตินั่ง
ไอ้เรื่องที่ไป
นั่งมอไซค์กันไป
อ่า
เมื่อยเนื้อเมื่อยตัว ผมให้คุณแก้ข่าวเขาบอกว่าคุณอยู่ในเหตุการณ์ด้วยจริงหรือไม่จริง
ผมจะไปอยู่ในเหตุการณ์ได้ไง
เฮ้ยมองกูมองนู่น
ว่าไป ผมไม่อยู่ไม่เหลือผมอยู่ในเหตุการณ์แต่ผมไม่ได้ทำอย่างนั้นมันร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
ไอ้เนี่ยมันใส่ไข่
อ่า
อ่ะกล้องกล้องกล้อง
ผมบอกผมบอกแล้วนะว่าถ้าไป
ไอ้นี่มันใส่
ให้กล้อง
ด้วยกัน
ไข่
จับคู่กล้องจับคู่
ผมบอกว่าถ้าไปด้วยกันอ่ะ ให้เลือกเลย
เออ
อย่ามากักว่าเฮ้ยเฮ้ยเลือกก่อนดิเฮ้ยเลือกก่อนดิแล้วถึงเวลาโอ้โห
อ่า เสียดาย
โอ้โหโก้โอ้โห โอ้โห
ไม่คืออ้าวไอ้เหี้ยนี่
โก้
ไม่คือแต่ก่อนไปอะไป
เออ
เออแต่ก็ต้องให้เขาเพราะเขาหน้าตาดีไง
อ๋อลีซอร์
เออ
รีซองไงแล้วใครเออ
ฉันโดนไป เดี๋ยวไม่ได้โค้ด
เออ
เออ
เองแล้ว กูไม่คุยแล้ว
พอหล่อปุ๊บ
ไอ้โกเปลี่ยน
ใครเขาจะมาเลือกเราล่ะมันไม่มีหรอกใช่ป่ะ
คอคอเปลี่ยนเรื่องเลย
อีเหี้ย
ไม่
คือ
เอ้ย
แต่เขา
ไอเนี้ยเป็นตัวจุดประเด็นตลอดเพื่อน
ใช่
คือตัวบิ้วตัวบิ้ว
ไป เพื่อนไปซ้อมเสร็จเพื่อน
เดี๋ยวบิ้วเลย
วันนั้นไงวันนั้น
ไปมา วันไหน
มองนี่ดิ
ไม่ใช่
มองมันไม่ได้มองกู
ก็ไม่เกี่ยว
วันนั้นปีเตอร์ปีเตอร์ลีดไงไปราชมังขนาดสนามนอกซ้อมไม่ได้มีคนเล่นบอลอยู่
ไอ้เหี้ย
อ่า
พนักงานเล่นอยู่
เลิก
เข้าไปข้างในก่อนราชมังพนักงานก็เล่นอีกปีเตอร์บอกเฮียทีมชาติไงวะไม่มีสนามซ้อมไม่ต้องซ้อมกลับโรงแรมใครทำที่จะทำเลย
เออ
คือนักบอลก็เลยอยากซ้อมต่อ
เออ
โอ้โหเวลาเหลือเฟือดิ ไปกินข้าวที่สองทุ่มเฮ้ยลุย
นอนเลดิสัน
ไม่แล้วแล้วใส่ชุดอะไรชุดบอลเลยเหรอ
เลดิสันน่ะจำได้ไหม
ชุดบอลจะเปลี่ยนดิ
อ๋อ
เที่ยงคืนอ่ะปิดห้องอ่ะ
อ๋อคือนอนเร็วพี่
เออนอนเร็วอ่ะป้าดังเลย
ไม่คุณคุณคุณ
ดังนี่คือเสียงดังอะ
คุณอยู่เฉยๆก่อน
ไม่เปิด
คุณอยู่เฉยๆก่อนเดี๋ยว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 ถึงที่คุณคุณค่อยพูด
เออเออเออไม่ไม่มึงชี้มันดิ
เออ
ไอ้อุ้มหมวกกันน็อกไปไหนวะ
ไม่แต่คือคุณยอมรับว่าโอเคเคยไปด้วยกัน
ไม่ก็เคยไปด้วยกันแต่ก็คือถ้าไปแล้วเนี่ยเขาก็ต้องนั่นก่อน
เออ
นั่นใคร
เขาเขาก็ต้องให้เขา
นั่นก่อนคืออะไร
คือเขาไปตลอดผมเป็นคนหน้าคนเฝ้ารถอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
ตื้อ
ผมเป็นคนนั่งแต่จูเขาเล็ก
บ้า
ไม่แต่จูเขาเล็ก คือก็จะคือเขาก็จะมีคนมาพูดกัน
ตื้อแล้วของเขาอ่ะแล้วของเขาอ่ะ
จูเขาเล็ก จูเล็ก ไม่ฉายาเขารวยเลยว่าสมัยก่อนโลมาพาเพลิน
อารมณ์มาเบอร์นะเป็นไง
เนี่ยโลมาพาเพลิน
เล็กสั้นขยันต่อย
ไม่ใช่โลมาตัวใหญ่นะโลมาตัวเล็ก
ยาวๆหัวแหลมๆ มันจะยาวๆหัวแหลมๆ
เฮ้ยเขินเขินเขิน
เขินทำไม
ไม่ต้องเอามือปิดดิหัวเราะเอาหัวเราะ
เขินทำไมไม่ต้องเขิน
พีเตอร์ หัวเราะเต็มที่ไม่ต้องเอามือปิดเราเขาจะได้รู้หัวเราะ
ไม่ได้เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็น
โก้พูด
เดี๋ยวเห็นเหงื่อเดี๋ยวเห็นฟัน
โก้พูดต่อ
พูดได้เลยผมไม่เป็นไร ผมบอกแล้วว่าถึงเวลานั้นอย่าไปเกรงใจกัน
เออ
หัวปิดด้วยหัวปิด
พอปีเตอร์เข้าไปอ่ะ ปีเตอร์เขาก็เลือกอยู่แล้วเขาเขา ผม
ตอนนั้นตอนนั้นไม่เปิดไง
ผม ผมผมผมโลมาพาเพลิน หนังผมยาวนิดนึงมันก็เลยมันก็เลยหัวแหลมไปหน่อย
ตอนนั้นยังไม่รู้
นี่เหี้ยจริง
ตอนนั้นทำไม่เป็น
ไอ้นิสัยแม่งเหี้ยที่หาย
มันเอาออกมาได้ แต่มันยังยาวอยู่
อันนี้นี่มึง
มึงอะนิสัยมึงเหี้ยมานานแล้ว
มึงนึก
อะไรอ่ะ
นะมึงอะ แน่
เขาเป็นเลนนักโง่อะ
มึงนึกออกปะนึกภาพออกไหม
นึกออกนึกออกเออ
นึกออกอ่ะ กักก็
มึงเป็นเหี้ยมานานแล้วนะ เออที่สโมสรเหมือนกันโดนกับอะไรนะเม็ด เดินสายอ่ะ
ฮะ
ไอ้แมทแมท
แม่อ่า
เอ้ยเฮียอาบน้ำ
อ้าว เอ่ยชื่อไอ้แมทเดี๋ยวต้องไอ้แมทอีกนะ
ซ้อมเสร็จแม่งไปไปตลอดเลยเฮีย
มึงเอ่ยชื่อไอ้แมทเดี๋ยวต้องเอามันมาอีกนะ
เออ
ไอแมทดูอยู่ปะเนี่ย
เออ
ไอ้แบบนี้
ไอ้แม่ไอ้แม่ดูไอ้แม่
พิมพ์เข้ามาดิพิมพ์เข้ามาดิ
เออดูแม่มึงอ่ะ
ชอบดู
ดูทุกอาทิตย์อะ
พูดพูดพูดไอ้แม่ชอบดู
พิมพ์เรื่องมันเข้ามาเลยแมทพิมพ์เข้ามาในในนี่เลยคอมเมนต์เลย
เออ
ไอ้แม่มีเรื่องอะไรไอ้แม่
เออ
นี่เรื่องนี่ไง
เออไอ้นี่นี่อยู่
มันคุมภาระนี่อยู่เยอะ
เหรอ
เรียกมันมา
เออ เออมา
เรียกมันมาแมทคุมมา
เยี่ยกูไม่ยอมหรอก
ปวดชิบหายแล้วมึง
ไม่เราไปไปกับตัวนี้ตลอดเลย
เออ
เออเออ
เฮีย
เอามึงใช้ไปกับใคร
แม่ซ้อมเสร็จ
ไม่โก้
อ่ะ
ไม่ไป
แต่แต่ผม
ก็ไปด้วยแหละก็ไปด้วยเออไป
ไปด้วยอ่ะ
กูเพิ่งมาตอนหลังไอ้
เป็นแก๊งนี่แหละ
ไอ้
พวกนี้มันอยู่ด้วยกัน
พี่เธอดีกว่าพี่เธอดีกว่า
ชี้กูอีกแล้ว
ผมให้ผมพูดก่อน
พี่เธอดีกว่า
ผมพูดเขาเขาครั้งที่แล้วเขาปฏิเสธตลอดนะครับว่าเขาไม่เกี่ยวข้อง
ดูนิ่งนะคุณนิ่งนะ
ไม่จะชี้ผมชี้กู
ไม่เกี่ยวได้ไงก็นั่งมอไซค์
เขาปฏิเสธ
นั่งมอไซค์รับจ้าง
ไม่เคยไม่เคย
ไอ้ยังไง
คนละเลนมาเจอกัน
ก็บอกไม่
แล้วรับจ้างคนละเลน ใส่หมวกกันแล้ว
อันนี้ปั้นเรื่องไหมเนี่ย
อืม
ปั้นเรื่องปั้นเรื่อง
ปั้นเรื่องมึงมาใส่ร้ายไม่ได้
อืม โอ้โธ่
อ้าวคุณถือเป็นคนกลาง
ผมเป็นคนกลาง
คุณเคลียร์ประเด็น
อย่าถือว่าเป็นคนกลางไอ้นี่อยู่ในเหตุการณ์ไง
ไม่ใช่คือผมจะบอกว่า
ก็มอไซค์คนละคันสี่คันน่ะ
ผมสองคนเป็นเด็ก
ขี่
เออ
ณตอนนั้น
แชร์แล้วขี่ขี่แชร์แล้ว
จะเต้นจะเต้น
เต้นเต้น
เปลี่ยนเรื่องดีกว่า
ผมเป็นเด็กแล้วตอนนั้น
เออ
ถ้าลูกพี่ไม่สั่งลูกน้องจะกล้า
ถ้า
เอ
ไปไหม
รุ่นพี่ๆไม่พา
ไม่ได้
อ
ไปผมไปไม่ได้
อันนี้คือเป็นนั่นเลย
เออเฮ้ยเจ็บเท้าเลยนะ
เจ็บเท้า
<laughs>
แต่มีอีกหลายคนมีรุ่นพี่หลายคนเราไม่เอ่ยถึงดีกว่าพี่
เออ
เออ
อืม
อาจจะไม่ใช่
เออ
มาจริงเออ
พี่เทิด
เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้เขา
ใช่
พี่เทิดเป็นคนดี
ไม่ได้อยู่ตรงนี้
เออ
อ่า
ไม่มีหรอกพี่เทิดไม่ทำแบบนั้น
เออเห็นไหม
เธอเออเป็นพี่ที่เรารัก
แต่ถ้าพี่เทิดขยิบตาขยิบตาดิ
เป็นไงเมาพับ
มามาไอ้ไอ้ซอ
เมาเมา
ไอ้ซอไป
ครับ
ซอไปมอมมอมมา
แล้วเป็นไง
เข้าไป
อ๋อผู้หญิงครับ
พี่เทิด โอ้โหผู้หญิงอยู่ยายกูไปแล้วว้าว
พูดเล่นนะ
พูดผม